ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับ Stone Age ออนไลน์นะครับ ไม่ได้ออนไลน์พูดผิด Stone Age เฉยๆออนไลน์มันคือเกม PC ก็ วันนี้จะมาหากินแบบง่ายๆนะครับ หลังจากไม่ได้รีวิวมานาน วันนี้จะมารีวิวไดโนเสาร์ดินครับ โฟอีบิส ครับ มันก็ไม่ค่อยแตกต่างกับ <laughs> บูพิเท่าไหร่หรอก แต่ก็จะมารีวิวนะ แต่ตัวผม status ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แม่งป้องกันน้อยมาก ป้องกันบีโคตรป้องกันบีว่าโคตรอุบาทแล้วนะ นิสัยแม่งยังไปลบ นิสัยแม่งยังไปลบไอ้นี่อีกอะ นิสัยมันไปลบ เนี่ยดูดิ ลบป้องอ๋อลบพลังชีวิตแล้วเลือกโคตรบางอะ โอเค คือ มันเสียชาติเกิดมากเลย มันไม่สมควรเป็นไดโนเสาร์ดินเลย defense แม่งน้อยมาก แต่ไดโนเสาร์ดินอัตราความว่องไวเฉลี่ยจะสูงกว่าไดโนเสาร์ เอ้ยผิดมังกรดินจะความไวเฉลี่ยสูงสุดสูงกว่าไดโนมังกรน้ำนะครับ ก็จะทำให้ speed สูงกว่านะครับ speed ค่อนข้างจะสูงกว่าถ้าว่าดูนะ เนี่ยเห็นป่ะเลเวล75 speed สูงกว่าแล้วไอ้นี่ใส่ของดีอยู่ด้วย rune ตีบวก3ไอ้นี่ rune แม่งไม่บวกเลยแค่ rune ทองพอก็4,400แล้วนะครับ ไม่ต้องสืบนะ ก็ แค่เลเวล75ก็พ้นใน turn แรกแล้วนะครับ ก็ อย่างแรกเป็นมังกร ก็จะขี่ไม่ได้นะครับ แล้วถามว่าทำไมต้องปั้นมังกรดิน เพราะว่า ส่วนมากเฉลี่ยที่กองกำลัง 84 ที่เคยให้ดูนะครับ จะเป็นตัวน้ำซะเยอะนะครับ คนก็เลยชอบใช้ มังกรดินครับ เพราะว่ามังกรดินแกะพ่น ทีเดียวรวมๆกันพ่นมันก็จะจบเร็วมากนะครับ ลงแบบนั้น บางคนแบบ ถ้าไม่มีมังกรดินเลเวลแบบ75บางทีโดนเตะนะ เขาเตะทิ้งเลยอะ ขนาดบางทีที่ผม skill ใน turn แรกบางทีเขาไม่เห็นเขาคิดว่าไม่ถึงนะ78เขาเตะเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริง75ก็พอใช้ได้แล้วนะครับ ก็ มา อย่างแรกก็คือถ้าจะทำให้ skill turn แรกก็ต้องมี นิสัยนะครับ ให้เป็นไอ้นี่นะนิสัยให้เป็น ไอ้พวกโบกไวนะครับ แล้วก็ อัตราการเติบโตก็ต้องเป็นไวนะครับลำโพงสักเขาเป็นลำโพงก็ต้อง โอเค แล้วก็ มันสามารถผสมได้ ถ้าผสมได้ skill นี้ก็จะเพิ่มนะครับ จะแรงขึ้นกว่าเดิม ทำให้ผู้โจมตีผู้จ่าฝูงนะครับ มาดูกันนะ ก็มาละเอียดละเอียดนิดนึงแล้วกัน พอจริงตัวมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ skill มันก็เหมือนตัวธาตุอื่นนะ
วิจัยไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์น่ะเป็นสิ่งลึกลั
ที่จะให้ดูก็คือ การผสมนะครับ นี่นะครับการผสม skill ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีแค่ skill สุดท้ายนะครับจะปกติ ผสมมีแค่ธาตุเดียวนะครับ แล้วก็จะแรงขึ้น 5% นะครับนะแล้วก็ ถามว่า โฟอีบิท ดียังไง โฟอีบิท ก็ ด้วยความที่มันเป็นธาตุรองเป็นดินอีกนะครับก็สามารถโจมตี 150% ให้แก่ธาตุน้ำได้นะครับซึ่งรุนแรงมาก ธาตุน้ำก็ไม่อยากเจอมันเท่าไหร่นะครับ นะ ส่วนไอตัวรวมนี่ก็ใช้เหมือนเนี่ยเป็นมังกรดินนะครับหาได้ตามแบบทั่วไปนะครับประมาณ เนี่ยครับ29737562ทรหด75ทรหด79ละหรืออาจบางทีอาจจะมีมากกว่านั้นนะแต่บางทีเขียนไม่หมดหรอก ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวนี้ส่วนไอ้ตัวนี้ก็หาไม่ยากอยู่แล้วนะครับ ขึ้นมาสิลูก ก็43ครับ43 44 81 83 86ทรหดนะครับ ทรหดทรหดหมดเลยนะครับ แต่แบบแรกๆไม่แน่ใจนะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับนะ ไปดูรีวิวสิ มีสาระอะไรไหม ก็ คน90คนโหวตนะครับ ก็ตัวนี้ดีทุกธาตุก็ใช่ครับก็สมควรจะมีทุกธาตุนะครับน่าจะให้ดี แต่ก็จะมี แค่2ธาตุนะครับ2ลมกับ ดินนะครับที่จะไปธาตุข้ามธาตุไม่ได้นะครับแต่พวกนี้ก็จะข้ามธาตุได้นะครับนะ ก็ อย่างแรกคือต้องบอกก่อนว่ามันดียังไงนะครับ เดี๋ยวจะ คงต้องไปเล่นให้ดูนะ คือการทำให้มังกร skill turn แรกได้มันดีเกือบทุกมันดีอยู่แล้วครับ จริงๆมันดีอยู่แล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ เอาสัก ให้มันดูยากขึ้นหน่อยแล้วกันเอาเป็นทรหดนะครับเอาสักประมาณ4ก็พอนะ มันจะไม่กินเนื้อเยอะมัน สมมุติว่า เราพยายามหาแบบเดี๋ยว มันจะมีทุกแมปอะครับมันจะมีแบบว่า เห็นธาตุไหมครับมันจะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะมาเราเอาพวกประมาณน้ำเยอะๆดูนะ นะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกนะครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ใส่ตัวนี้ boost attack นะครับ เอามา boost attack นะครับดูนะ ด้วย skill นี้นะครับ 38% นะครับ2รอบ ส่วนตัวนี้ ได้อีก 16% นะครับ แล้วคือถ้าจะดูที่ดีคือมันบอกว่าพรรคพวกทั้งหมดนะครับ มันไม่ได้กำหนดธาตุนะครับ เพราะงั้นเป็นธาตุอะไรก็ได้ แล้วตัวนี้ก็จะมา boost ให้อีก 9.4% นะครับ โอเคนะ ไป เดี๋ยวเราจะดูกันว่า มันจะสบายอย่างไร คือมังกรเนี้ยผมอยากจะบอกว่า มีไว้ จะทุกท่าเลยก็ได้ก็แล้วแต่นะเผื่อมันมีแบบว่า ติดันอื่นๆโผล่มาอะไรเงี้ยแต่คือด้วยความเนี่ย ไม่ทันแต่ก็ไม่ได้อย่างเงี้ยมันจะสบายสบายโคตรๆเลยครับเวลาผ่านด่าน คือมันใช้ได้ถึงแบบ8เลยนะมัน8ก็ยังใช้มุกนี้ได้อยู่นะ จริงๆแบบ8ทรหดก็ยังใช้มุกนี้ได้อยู่บางฉากด้วยความที่แต่ละฉากจะมีบางฉากจะมีผสมบางฉากก็จะมีล้วนต่างๆกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะประมาณนี้แล้วก็แค่เนี่ย น้ำคือน้ำตายหาแน่นอนนะครับคุณหญิงก็ลดไป150%นะ เนี่ยมันก็จะสบายมากเลยนะแบบผ่านได้ไวมาก แล้วมีนะครับโทรศัพท์ แต่ โอเคเดี๋ยวหยุดก่อนนะ โอเคตายนะ อย่าให้มันตายก่อนไง โอเคหยุดก่อนนะครับนี่ครับโอเคต่อ ก็มาเนี่ยครับ พวกผ่านด่านหลังๆมันก็ไม่ค่อยยากอะเพราะว่า ถ้าเราบูทแท็กให้มันได้มันก็พ่นตัวทีตัวทีที่เดี๋ยวก็พอตีได้นะ ประมาณนี้ เนาะ เอาแบบยากๆหน่อยก็ได้ครับ แต่ว่าผมจะให้ดูเฉพาะแบบที่มันเป็นท่าประมาณ ท่าที่ใหม่นี่นะ เพราะงั้นมันจะลำบากนะครับ อันนี้ลองดูนี้ก็ได้น่าจะผ่านนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วผมผ่านยังไงแล้วบางด่าน8 7เหรอ เดี๋ยว8 7 8ท่าอะไรวะ อ๋อครั้งที่แล้วค้างที่อันนี้ มันโหดไปไหม ไม่อยากสู้กับไอ้เนี่ย มันมี skill เนี้ย ที่มันจะลดกับเอมมอสนี่ก็ได้แล้ว ก็มา test ให้ดูนะครับ อาจจะมีตายบ้างก็เอามาโหดๆอ่ะเดี๋ยวไม่โหดจะ ไม่เห็นภาพ ก็ถ้าเป็นบางตัวที่ความไวไม่ถึงบางทีเราก็ต้องไปใช้ turn 2เนาะ กว่าจะพ่นได้ก็พ่นได้ turn 2แต่ว่าถ้าเราพ่นได้แต่ turn แรกมันก็สบายครับ เนี่ยแล้วเราแรงน้ำแรงเราแรงโคตรก็ปกติผมจะกดกันอย่างนี้ไว้นะ แบบกรณี save ที่แบบเป่าแล้วไม่ตายนะครับ ก็คืออย่างนั้นก็กดกันแล้วก็ไอ้นี่คือถ้าฆ่าได้4ตัวหลอดจะเต็ม หลอดจะเต็มเลยแต่ถ้า3ตัวแล้วจบ turn แล้วเด้งก็น่าจะเต็มเหมือนกันนะไม่แน่ใจ เนี่ยก็เวลาผ่านก็ประมาณนี้เอาแค่ผ่านเฉยๆครับเรายังไม่เก็บดาวนะเพราะว่าเราจะเอาไปเก็บทองเก็บดาวมันรายละเอียดมันเยอะนะถ้าตัวไม่แข็งจริงมันก็ยากนะ เพราะบางด่านแบบให้ไป4ตัวอย่างเงี้ย มันก็ไม่ง่ายอ่ะ แค่75นะถ้า78ก็จะแรงกว่านี้หน่อยนะครับ แต่ตัวมันบางนะมันบางตัวของผมบางมากอัตราเติบโตมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันก็เลยแบบ อาจจะตายแบบเอาได้โง่ๆได้เลย ต้องพยายามพ่นครับเพิ่ม defense ก่อนก็ได้เวลาเจอบอสนะแล้วก็ ให้หมาใส่ skill ตามให้หมาใส่ skill ตามไปก่อนเพราะว่าตัวนี้เปิดเข้าหมาพอไอ้นี่พ่นเกือบตายทุกตัวหมามันตีเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็ chain ฆ่าอะไรจะฆ่าเองนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็บวก defense แล้วกันสถานะอะไรมันก็มีสถานะให้ดูแบบ เปิดเคลียร์หมดมาไปลด defense ป้าบ ลด attack กับ defense ไอ้นี่เหยียบไม่เป็นไร เห็นไหม ตายแบบง่ายๆนี่87เลยนะ87ทรหด เห็นไหมครับ ประมาณเนี้ย เพราะว่ามันยิงบอสแรงอยู่แล้วนะครับด้วย skill 3นะพวกจ่าฝูงมันจะยิงมันจะโดนหนักนะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมังกรดินนะ เพราะว่า skill เขาดีทุก skill อยู่แล้วนะครับ skill แรกก็เหมือนกันเห็นปะ ไม่สนพลังป้องกันนะครับก็เหมือนเดิมนะ ก็ อันนี้ก็เหมือนกันเพิ่มพลังป้องกัน แต่เขาคุ้มกันเป็นหิน ส่วนอันนี้มันจะ skill ไหนวะนี่ไง อ๋อ skill นี้เพิ่มพลังป้องกัน แต่ตัวนี้จะไม่เหมือนกันตัวนี้เป็น ก็เหมือนกันแหละอันนี้มันแช่แข็งไงธาตุน้ำ ก็จะมีเกือบกันข้อเด่นของแต่ละตัวมานะครับ แล้วก็อันนี้ก็มีโอกาสเนี่ยไอ้ธาตุสายฟ้าผ่าป้างกระบาลดูดเลือดนะครับก็เหมือนกันนะ ส่วนนี้ก็จะแรงกว่า 5% นะครับแรงกว่าผู้โบบิสเพราะโบบิสมันไม่ได้ซ้ำธาตุนะส่วนมากนี้มันไปแรงผู้ตัวผู้ซ้ำธาตุได้นะครับ แต่พวกโบวิมจะไปแบบไปมีผลกับ skill อื่นแทนนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่ใส่แม่นก็ได้นะครับ ใส่โจมตีจุดอ่อนก็ได้ เพิ่มตีจุดอ่อนก็ได้ แล้วแต่ครับอยากได้แรงๆก็ตีจุดอ่อน แต่บางทีก็อาจจะวืดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วน rune สุดท้ายใส่ ผมเอา rune อะไรก่อนก็ได้นะครับ ขอให้เป็นแบบว่าว่องไวไว้ก่อนนะ ขอเป็น rune ทองไว้ก่อน ที่เหลือก็เป็นเพิ่มความไวนะครับนะ ก็ ประมาณนั้น ก็ทำความไวให้ถึงครับ พอความไวถึงปุ๊บ มันก็จะ ให้ค่าพลังเริ่มต้น1,000เพราะ skill 1,000นะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะไหล turn ไหล turn พวกมังกรนะครับสบายนะขอแค่เลี้ยงเกจได้ถึงปุ๊บมันก็พ่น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 ตายเกือบหมดแหละ ที่เหลือก็ค่อยเก็บกดนิดหน่อย ถ้าเป็นแบบว่า ยกเว้นจะไปเจอพวกแมมมอนไอ้พวกช้างอ่ะ มันถึก มันจะพ่นทีเดียวไม่ค่อยตายหรอกครับ ต่อให้ชนะธาตุก็เหอะนะไอ้พวกนั้นก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็คงต้องตัวอื่น เก็บซ้ำมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัว boost attack ก็มีความสำคัญ เดี๋ยวว่างๆจะมารีวิวลิงนะพอดีที่ยังไม่รีวิวนี่คือกะจะรอ skill นี่ไอ้ก่อนแต่คือ ผมดูแล้วมันคงไปไม่ได้อะเพราะว่า แร่น้ำผมปกติก็ไม่พออยู่แล้วนะไปทำก้อนใหญ่2ก้อนแม่งไม่พอแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบ เลยยังดองไว้ไม่รีวิวนะครับนะ จริงๆก็จะรีวิวนานแล้วแหละ แต่ว่ารีวิวจะรีวิวแต่60แล้วยันเนี่ย ก็ยังไม่รีวิวนะ โอเค คลิปถ้าเราไม่แวะไปกดอย่างอื่นก่อน มันก็ไม่ผิด มันก็ผิดปกตินะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแวะไปกดก่อน พวกนี้ก็เลี้ยงไว้ครับ เลี้ยงไว้ก่อน ตัวนี้ก็จะใช้นะครับ ก็เลยเลี้ยงนะครับ ตอนนี้ตะกี้ตั้งหมดนะเลยไม่ รับ ก็เนี่ยรอตัวนี้อยู่ แต่ว่าหินธาตุหมด หินธาตุหมด ไปได้ตอนไหนวะ ตรงนี้ตัวดีเลยนะ ตัวได้คิดตันเลยนะครับ ต้องไปปล่อยไปบ้างนะครับ ตะกี้เงินหมดเกลี้ยง ดีไง โอเค ก็ สำหรับมังกรดินนะครับ เดี๋ยวจริงๆก็ มีมังกรตัวอื่นอีกแหละ เอามาให้หากินต่ออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็นานๆที่เก็บไว้เดี๋ยว ต่อเสร็จเขาจะรู้มุกกันหมดอะไรเงี้ย ก็ต้องทิ้งช่วงไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค โอเค เดี๋ยว ยังไง ก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ พอดีตะกี้ผม มีงานเข้านิดหน่อยนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปทำต่อละ ก็วันนี้ขอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับมังกรดินนะครับ ต้อง ก่อนจากต้องให้เป็นหน้าเขาก่อนนะฮะ นะมังกรดินโฟอีบิทนะครับ ก็ อยากให้มีกันทุกคนนะครับพอทำมังกรน้ำเสร็จแล้วก็หรือจะไม่ทำมังกรน้ำแต่ทำไปก็ดีแล้วก็ทำตัวนี้ต่อเลยก็ได้นะครับนะ แล้วอารีนาก็ไม่ต้องเอามาลงมาให้เจอผมนะ เกลียดโคตร แม่งเร็ว มันเร็วกว่าไง มันเร็วกว่าด้วยมันเร็วกว่ามังกรน้ำแล้วมันได้พ่นก่อนด้วย ไม่ชอบเลยเดี๋ยวจะจัดทีมใหม่แล้วเนี่ย เจอศัตรูตามธรรมชาติมาเป็นตัวเลี้ยงอย่างนี้นี่ชีวิตอยู่ยากนะครับ ก็ ช่วงนี้คนจะเห็นคนดินเยอะครับเพราะว่าเขาเอาไว้ฟาร์มด้วยนะบางทีตัวขี่ก็เป็นดินด้วยความชิบหายก็เลยมาเยือนของธาตุน้ำนะครับก็ ต้องทนครับมันเป็น วิกฤตที่เราต้องอดทนฝ่าฟันกันไปนะครับ นะ ก็ ประมาณนี้เนาะ ไม่มีอะไรละ ก็ความภักดีก็เก็บให้เต็มๆนะครับเวลามันช่วยตีจะได้ช่วยตีกันได้ด้วยนะ มันก็มีช่วยหลายๆอย่างนะครับช่วยบล็อกอะไรอย่างนี้นะตอนที่แบบตัวหลังตัวหน้าเราตายอะไรเงี้ยนะมันก็มีประโยชน์นะครับ ช่วยไว้มีไว้นะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจและสมควรจะมีนะสำหรับคนที่คิดว่าจะเล่นยาวๆนะครับ ถ้าจะเล่นยาวๆจริงๆมันก็ควรมีทุกตัวแหละมีทุกธาตุเลยนะตัวนี้เพราะมันดีทุกตัวดีทุกธาตุ นะครับแต่วันนี้เราก็โฟกัสที่ธาตุดินก่อนเนาะก็มีประมาณนี้ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่แต่ก็ไปผ่านอ่านให้ดูแล้วว่าการที่ทำ skill turn แรกของพวกมังกรเนี่ยมันสบายมาก ตัวน้ำก็เป็นอย่างนี้ครับตอนเจอลมเอาโบวิเอาตัวเนี้ยเอาโบวิไปก็โอเคนะเพราะ ตอนเจอลมก็ยังพ่นตายอยู่นะครับ ก็พ่นตายอยู่ครับถือว่าพ่นตายอยู่ นะก็ตายเจอลมยังไม่ซีเรียสนะเจอดินเนี่ยชิบหายแน่นอนนะครับตอนนี้ก็มีตัวนี้มาก็ยังชิบหายอยู่เหมือนเดิมครับ นะคงต้องทำตัวลมไว้ก่อนไม่งั้นคงผ่านยาก โอเค วันนี้ก็เท่านี้นะ มาทำให้ดูวิธีผ่านด่านอะไรง่ายๆด้วยก็ สาระบ้าง บางทีคลิปที่เป็น PVP มันก็ไม่ค่อยมีสาระหรอกถ้าคุณดูเอา ห่านแล้วก็บางทีมีเป็นเนื้อหาของอารมณ์นะฮะมันเลยไม่ค่อยมี เนื้ออาหารอะไรมากมาย แต่บางทีก็จะพยายามสอดแทรก ไปให้บ้าง เนาะ ประมาณนี้แหละ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับถ้าไลค์ถ้าชอบถูกใจอะไรก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์อะไรก็ได้แล้วแต่นะ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมก็จะพยายามทำเรื่อยๆนะช่วงนี้อาจจะไม่รัวเท่าตอนนู้นแต่ว่าเดี๋ยวถ้าปรับเวลาอะไรได้ อีกทีแล้วก็คงประมาณวันละหลายคลิปอยู่ แต่ช่วงนี้ด้วยความว่ารีวิวไปเยอะก็เลย ไม่ค่อย รีวิวไปเยอะแล้วก็เลยแบบว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้รีวิว อย่างที่บอกไม่ค่อยอยากไม่ค่อยอยากแบบมานั่ง present ตัวแบบไปเจอมาบางทีผมก็รู้แหละว่าตัวนั้นยืมมาบางทีใช้เป็นอะไรยังไงเงี้ยแต่คือแบบให้มาแบบว่า ติ๊กข้อมูลแล้วก็แบบเปิด ตัวนี้มันเป็นอย่างนี้ครับอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้มันไม่ใช่ไงบางทีแบบเราก็อยากให้เราตัวที่เราเคยใช้เรารู้แบบข้อดีข้อเด่นมันอะไรอย่างนี้นะที่แบบชัดเจนแล้วบอกมามันจะได้แบบว่า ดีกว่า มันจะแน่นกว่า นะครับแต่บางตัวก็ไปยืมเข้ามาใช้จนเหมือนจะเป็นของตัวเองแล้วเหมือนกัน นะ <laughs> เดี๋ยว ดูว่าตัวไหนช่วยๆก็จะมารีวิวนะครับนะ ส่วนวันนี้ก็เท่านี้ครับเจอกันใหม่กันนะสวัสดีครับผม